สวัสดีครับ วันนี้ Jeen-Ga นะครับ จะมาแนะนำนี่นะครับ เต็ม คันนี้มีหลายคนนั่ง คันนี้นะครับ มีสองคนนั่ง คันนี้นะครับ มีสี่คนนั่ง ดึงนะครับ คันนี้นะครับหนึ่งคน นี่นะครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับ นั่งหนึ่งคนครับ นี่นะครับ มีคนเต็มเลย ขอหยิบคนนี้ให้ดูก่อนนะครับ กดครับ ใครชอบตัวนี้ครับ ใครชอบตัวนี้ครับ แล้วใครชอบตัวนี้ครับ ชอบตัวนี้ครับ แล้วใครชอบตัวนี้ครับ โอเค นี่นะครับ แล้วใครชอบตัวนี้บ้างครับ ตัวหมาครับ ฮะ Sylvanian Family ครับ นี่นะครับ บ้านเต็มเลย สามารถเล่นได้นะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ คือไฟของมัน เดี๋ยวเราฟังเสียงดิ้งนะครับ ดริง นี่นะครับ รถเรารีบกันออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ผู้ใหญ่ต้องขึ้นก่อน คนแรกเรารีบออกนะครับ เราต้องรีบนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ทุกคนรีบออกกันออกแล้ว โอเค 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 นี่นะครับ มีหมาขึ้นด้วย อุ้ย เต็มเลยครับ เต็มตัวขึ้นกันแล้ว คันนี้เต็ม คันนี้ไปแล้วนะครับ จอดอยู่ตรงนี้นะครับ เอา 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 คนนี้รีบตื่นเลยครับ ขึ้นมานั่งบนคอ นี่พอใส่เอา ใส่รถนี้เลยนะครับ รีบปีน พับ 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 ผู้ชายรีบออกเลยครับ ผู้ชายรีบออกเต็มเลยครับ รีบออกกันใหญ่เลยครับผมจึง ไม่ นี่ครับ นี่นะคะ วันนี้เขามากันเยอะนะครับ มาม่าสองถุงแบ่งกันคนละสามคนเลยนะครับ แล้วก็แล้วครับเดี๋ยวเขาค่อยค่อยทยอยแอนออกนะครับ พวกนี้ออกกันมา โอเค ออกกัน แล้วรถคันใหญ่ก็กลับไปรับคนที่ยังไม่ได้ไป มานะครับ อันนี้ก็ขับมาแล้วครับ คุณส้มขี่มาครับ คุณขี่มาแล้วครับคุณส้มโอ้ถึงแล้ว โอเคครับ มาเช่ามาแล้วครับ นั่ง ปี นี่นะครับคน ก็มาขี่แล้วครับ โอเครถ มารับแล้วค่ะ สองคันนี้ต้องมาเป็นคนรับเพราะว่านี่ ก็นอนไป นี่ นี่นะครับถึงกันเต็มแล้ว โอเคขึ้นกันแล้วครับ ขอบคุณกันเลย ปีด ลงกันเต็มเลยครับ นี่นะคะมากันเต็มแล้ว คนนี้ อยู่บนนี้ ช่วยกันฉีดเลย ถ้าคนนี้สูง ใส่ไปเลย ทั้งหนึ่ง คนนี้ ผู้ชาย นี่นะครับ นี่นะครับ ใช่ นี่นะครับเขาติดอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เอานี้ขึ้น ผู้ชายจับ ให้เขาจับ นะครับจับได้แล้ว เขา ปล่อยให้เขาเป็นแบบนี้ไปก่อน ทุกคนขึ้นพร้อม เดี๋ยว โอเค นะทุกคนพวกนี้เขาจะเชียร์กันนะครับ เชียร์กันใครขึ้นไม่ทันคนนั้นไม่ได้ทำนะครับ ชิว เขาก็นั่งกลับกันนะครับ นั่งกลับรถคันเดิม นี่เสร็จกันแล้วครับ เขาก็จะนั่งกลับกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ไปแล้วนะครับ แล้วกำลังจะกลับแล้วค่ะ จอดที่เดิม ใบพัดหลุดติดกับครับ นี่นะครับ เขากลับกันแล้ว ไฟก็ดับแล้ว โอ้ย เฮลิคอปเตอร์บินกลับเข้าไปจอดที่ นะครับ กลับกัน สำหรับใครอยากดูคลิปนี้อีกนะครับ กด subscribe to my channel นะครับ บ๊ายบาย